เอาสบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนเนาะวันนี้พ่อวันก็สิพาแม่น้อยเอ้ยพาแม่น้อยแม่เฒ่าเข้าสวรรค์พี่น้อง ไปหาหมอแม่เฒ่า
สบายดีแน่แม่เฒ่า
สบายดี
เออเพิ่นบ่สบายพาเพิ่นไปต่อยาไปต่อยาพี่น้องไปกันไปหน่อยสามคนนี่แหละ
บายดีจ้ะพี่น้อง
โอเคพ่อวันเป็นคนขับรถโชเฟอร์รถพี่น้อง ไปเข้าก่อนไปกันเลยพี่น้อง ไปกันเด้อพี่น้อง
สั้นมันสั้น
เอา
ทางไปสวรรค์เขตเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อัปเดตหนทาง พี่น้อง
โรงเรียนทางนัด
โรงเรียนของน้องนัดเด้อพี่น้อง โรงเรียนโรงเรียนน้องนัด โอ้ย ภาพมันสั่นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
สั้นเนาะสั้น
รถแต่ที่มันตีงเนาะ อันนี้ โรงเรียนของน้องนุ่งก็ฮอดแล้วนี่แหละ ฮอดหลักเสาหกมมสิฮอดหลักเสาหกเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดทางเฮือนยายมอนเด้อสิบอก เนาะพะวัน ฮอดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนะใกล้สิฮอดแล้ว
ลัก ลักสิบสองพี่น้อง
ฮอดหลักสิบสองทางแวะบ้านธาตุ ธาตุอีหังทางนี้ธาตุอีหัง วันก็ขับรถพี่น้องยายก็ นั่งทั้งหลังอะไรยายกับพี่น้อง
เมื่อยบ่ยาย บ่เฒ่าเมื่อยบ่
บ่
ยันไม่เท่าพามันไปไวแน่ อันเพราะว่ามื้อนี้กันมีเวียกสองเวียกพี่น้อง สิไปเฮือนดีไปปลงศพในจักสิทันหรือบ่เนี่ย ไปเบิ่งนำกันเนาะเบิ่งใจเบิ่ง เบิ่งหนทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้แล้วจ้าฮอดหลัก หลักสิบสองพี่น้อง หลักสิบเอ็ดหลักสิบสอง รีวิวหนทางให้พี่น้องเบิ่ง ทางเข้าสวรรณเขตเด้อจ้า มื้อนี้ก็อากาศก็แดดเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าร้อนอยู่มื้อนี้เนี่ย ยันแม่สามสิบปลายองศาบ่มั้งมื้อนี้เนี่ย หลักเก้าบัดนี้พี่น้อง หลักเก้าเลยเด้อจ้า ฮอดหลักแปดแล้วเด้อจ้าพี่น้องหลักแปดแล้ว อันทางคลินิกกับผู้แหละอยู่อันอยู่หลักสามบ่เนาะ
หลักสอง
เนาะประมาณหลักสองแถวอยู่ในเมืองพู้นแหละ
ในเมือง
อันหยังพอดีสิ ไปซื้ออันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยแหนมเนืองเลย เขาสิขายบ่ร้านนั้นมัน มันแถวเวียดเลยเนาะเวียดหนังพวกจีนเออซื้อข้าวต้มเลย อันพาพี่น้องเลาะเล่นอยู่ในเมืองกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สิรีวิวหนทางเส้น เส้นอยู่อันในเมืองสะหวันนะเขตให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง
พาไปเบิ่งไดโนเสาร์พี่น้อง เบิ่งไดโนเสาร์เบิ่งแขนใหญ่
เบิ่งได้ เบิ่งไดโนเสาร์พอวันมา
โอ้โม
หลักแปด โมหลายเลยเนาะอาจารย์พาย
หลาย
นี่ก็คือหลักแปดจ้า
ตลาดหลักแปด
นี่ก็ ตลาดหลักแปดทางนี้
อันนี้รถอีหมวย
ใช่
ยอดอยู่ค่ะ
เออก็จอดไว้ในนั่นแหละเขาก็
แต่ห่มแน่นอน
อันนี้ก็คือ ทางแวะสวรรค์วีการ์ดพี่น้องคาสิโน อยู่เมืองสะหวันนะเขตมีคาสิโนนะจ๊ะพี่น้องนะ เดี๋ยวนี้อันนั้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดเด้อพี่น้อง หยังเพราะว่ามันโควิดคนไทยข้ามมาบ่ได้ เลยบ่ได้เปิด
เขาปิดดิ
ปิด
คือว่าสะพานปิดก็ปิดแต่เนาะ
สะพานปิดเนี่ยเนาะเขาก็ปิดแล้วธรรมดาก็มีแต่แขกคนไทยเข้ามาเล่น นี่ก็คือไดโนเสาร์พี่น้อง
จะ วงเวียน
วงเวียนทางแว ไปสะพานมุกดาหารจ้ะพี่น้อง แวะไปทางนี้กับสะพานมุกดาหารแวะไปทางนี้กันนี่ ทางนี้นี่แวะไปที่มุกดาหาร
ถ่ายได้เล่น
เข้ามาทางนี้ก็คืออัน
สบาย
เข้าไป เข้าไปอยู่ในเมือง
คันที่ถ่ายตัวไดโนเสาร์มันงามถ่ายมันวงเวียนมันงาม
ได้อันนี้
ฮอดค่อยลักหกพี่น้อง อันนั้นหลักหกเนี่ยคืออันมันมีโออันโอท็อปเด้อพี่น้องเด้ออันหยังที่ว่าคนไทยเขามาเที่ยวลาวเขาต้องแวะเนี่ยๆๆโอท็อปสินค้าอันน่ะของลาวเฮานี่แหละโอท็อปคนไทยเขามักเที่ยวนั่นนี่แหละจ้ะพี่น้องมักมาเบิ่งเครื่องของลาวหลักหกนี่แหละจ้ะพี่น้องมอๆครับทางแวะสะพานเลยเลยไปอีกก็หลักห้าหลักสี่จ้ะพี่น้องวันนี้เฮาฮอดไฟแดงหลักสี่พี่น้องหลักสี่ไฟแดงแขวงเมืองสะหวันนะเขตเนี่ยจ้ะเจอไฟแดงพอดีนะพี่น้องนะไปหยุดไฟแดงก่อนแล้วหลักหลักสามนั่นนะจ๊ะพี่น้องนะ
ให้เขาจับไปด้านซ้าย
สามแยกหลักสามเลยจ้ะ
เด็กเดี๋ยวนี้นะ
แยกหลักเออ
ฉลาดฉลาด
ไอเต็กเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่นี่ห่างไอเต็กเมืองสะหวันนะเขต
อืม
หมักหมูก็จะขายหลายเลยเนาะเรียนในแท็กแคมทางเลยจ้ะพี่น้องมอสิฮอดคลินิกแล้วล่ะนี่ใกล้แล้วล่ะฮอดอันสามอันยังก็เฮ้ยเนี่ย
สิบเอ็ดแยก
สิบเอ็ดแยกนะบ่เป็นสามแยก <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องสิบเอ็ดแยกจ้ะบีบแค่ใช่ไหมอ่ะนี่คือสิบเอ็ดแยกแล้วนี่จ้ะพี่น้อง
การอะไรครับ
เขาห้องสิบเอ็ดแยกเลยเนี่ย
เออนั่น
เขาสิบ่พักเที่ยงบ่เนาะแม่เนาะ
เสียงยังคือครับครับ
ท่านนอกเอาท่านโอ้ย
เขาบ่โทรบอกแต่ตั้งแต่วานนี้เขาบอกว่าอันสิไปพาแม่ไปเด้อแต่เขามาแต่เช้าเลยครับทันเฮือนดีอีกนี่ย่านบ่ทันเฮือนดีพี่น้องเอ้ยย่านว่าคลินิกเขาพักสองโมงพอได้เขาจังเปิดอีก
ยังไม่ได้พักครับ
ยังบ่นี่นี่ฮอดสิฮอดแล้ว
ในในแน่มันโลก
ฮอดแล้วฮอดแล้วจ้ะพี่น้องฮอดแล้วยังยัง
เป็นแถว
รถสิไปจอดใช่เด้มันรถนี่เฮ้ยไปจอดอยู่ในนี่
นี่
ห่างนี่
จอดในโลกไปก่อน
โอ้ยังเป็นแถว
อันนี้ก็คือทางแวเข้าตลาดใหญ่วงเวียน ในเมืองสวรรค์เลยจ้ะพี่น้องนี่
ไม่นอน
สวรรค์ไซ
คนละอย่างมาเจอยา
เออก็ลงนำกันนี่แหละก็เฮาพาลงเลยเนาะครับ พาลงไปสิพาลง มีหยังอยู่ข้างหลังดังกลึงกลึงอยู่ดอก
ความทางนี่แล้ว
บ่พูดแหละเราเอาไปจอดในเซเว่นตอนนั้น
อ่าตอนนี้ก็มาฮอดสะหวันนะเขตเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้อยเพิ่นกำลังพา พาแม่เฒ่าเข้าไปในคลินิกพี่น้องไป ไปต่อยาพี่น้อง ในคลินิกก็อยู่ฝากทางมันบ่มีหม้องจอดพี่น้องเอ้ย โอเคหลังจากเพิ่นออกมาแล้วก็พระวัดสิพาเลาะเมืองสะหวันนะเขตพี่น้อง นะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวทางไหนอีกบัดนี้
ขึ้นเนี่ย
ขึ้นนี่ก็ไปทางเก่า
เออบ่ไปตั้งพูดอะไรซะ พูดแล้วจังเลี้ยวเขาพูด เสร็จ นาทีขึ้นไป เออลงเส้นนี่แหละนี่
ลงจากไปเส้นเก่าหั่นแหละหน่อยเอ้ย
อันนี้อันไหนเออบ่แม่นวะ นี่นี่จะไปเส้นนี่บ่
อันนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าวว่าสิ ไป ส่งสการเฮือนดีครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว ก็สิไปเลาะสวรรค์จักบาทก่อน ฟ้าวพี่น้องเอ้ย
บ้านนี่บ้านนี่เป็นไรบ้าง
คือ อันนี้มา
ท่านแล้วสี่สองโมง ให้ได้จังบ่ทันทำนี่เขาเจ้าที่จะลงเสียเขากับคน บวชเนี่ยคู่ยาชาติแต่ว่า
คือห่อเมียงไว้ไม่เท่ากินพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของวัน tks สองน้องนักประวันไม่หน่อย
ทำเป็นยาเป็น
สองน้องนิว tks สองน้องนัท tks พี่น้อง โอเคขอบใจหลายที่ผมยกคลิปบ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน